ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมานี่เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรง กระบะไม้ข้างเหล็กนะครับปูพื้นเหล็กให้แล้วเรียบร้อย ยาวห้าเมตรนะครับยาวห้าเมตรกว้างสองเมตรสิบครับ ยาวห้าเมตรกว้างสองเมตรสิบนะครับ โอ้อยาก นั่นเนี่ยอยู่ได้พี่น้องนะมันจะพื้นที่มันแคบนะครับพื้นที่มันแคบ พื้นที่แคบมาก รถจอดเบียดกันหมด คันนี้ก็คัสซีสวยบ่ค่อยนะครับ คันนี้ก็คัสซีงามๆเลย สีสวยมากนี่ยัง ใครออกไปวะ เดี๋ยวแป๊บนึง พี อาร์ ร้อยห้าสิบแรงรถตัวนี้น่าจะจดทะเบียนปีสี่ไอปีห้าห้าเจ็ดนะครับ ปีห้าเจ็ด รอขึ้นคอกนะครับคันนี้รอขึ้นคอกแป๊บ ต่อมานะครับ ตัวต่อมานี่เป็น เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแรงนะครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแรงหลังคาโดยสารนะครับหลังคาโดยสารยาวสี่เมตรสามสิบ กว้าง สองเมตรสิบนะครับ เป็นเครื่อง สี่ เอช จี หนึ่ง Turbo Power Air นะครับรถคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับติดจองแล้ว ขึ้นหลังคายังบ่ทันได้เสร็จเลยนะครับ ขอบคุณถพทาง อุบลราชธานีนะครับเขามาเบิ่งรถหมู่บ้านนี่ เขามาเบิ่งรถ มากันเลยจองเลยนะครับ เดี๋ยวเร่งดำเนินการให้นะครับ ติดจองแล้วครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแรง สายเขาผู้ใดโทรมาเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ่ายวิดีโอเสร็จเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับขออนุญาตตัดสายนะครับ ตัวต่อมา ต่อมานะครับต่อมานี่เป็นอ่า เป็น เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแรงเช่นกันนะครับเป็นดำเกษตรนะครับตัวนี้เป็นดำเกษตร เป็นดำเกษตรสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ ยาวห้าเมตร กว้าง สองเมตรสิบนะครับยางเรเดียน อย่างดีเลยพี่น้องนะครับเทอร์โบ power แอร์ เบรกทิฟฟี่นะครับ ดำเกษตรสวยๆพร้อมใส่งานเลย รถตัวนี้ก็ติดจองแล้วนะครับสำหรับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแรงดำเกษตรนี่ติดจองแล้วนะครับขอบคุณลูกค้าทาง จังหวัดนครราช นครราชสีมานะครับจังหวัดนครราชสีมา เมืองโคราชเท่านี้แหละซื้อมาแต่โคราชกลับขึ้นไปโคราชเลย นะครับ เอามาจากโคราชขายกลับขึ้นไปโคราชเหมือนเดิม ดำเกษตรนะครับ งามเลยพี่น้องรถคันนี้พร้อมใส่เลยนะครับลูกค้าเขามาใหม่แรก ลูกค้าเขามาเจ้าแรกจบเลยนะครับท่านโดยสารเช่นกัน นะครับ ลูกค้าค่าเขามาเบิ้งเจ้าแรกจบเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่า เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแรง หลังคาโดยสารนะครับกับอ่า เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแรงดำเกษตร จบไปทั้งคู่แล้วนะครับขอบคุณลูกค้า จังหวัดอุบลราชธานีกับนครราชสีมา นะครับ